ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราแสดงจากดรสมาย์หมอหน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับครับครับผมย่งนี้พูดถึงความรู้สึกที่แบบว่าเราได้เป็นตัวแทนเป็น a m b าสเ a อร์ของกิจกรรมของเราครับครับต้องบอกเลยว่าพวกเราเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสร่วมโครงการนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พวกเราแทบไทุกคนเลยที่เติดมตเกกับกีฬาครับผมก็พอเราได้เป็นอมบ a สเดอร์เนี่ยก็ทําให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นถึง แม้จะชื่อว่าเป็น ambassador แต่ว่ารเราก็ยังเป็นจุดเล็กๆครับจุดหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จตัวล่วงไปด้<ไ>ปวดีครับผม เดี๋ยวเราจะได้แบบมีส่วนร่วมยังไงในการทำกิจกรรมในคงนของสีเกณครับก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากไม่ใช่แค่เราเป็นส่วนร่วมครับจริงๆทุกคนจะได้เป็นส่วนร่วมกับเราตั้งแต่การแยกขยะได้รับขยะการแยกขยะนะครับแล้วก็ส่งขยะต่อให้กับสมาคมซาเลงครับหรือว่าร้านรับซื้อของเก่านะครับที่สําคัญขยะเหล่านั้นนะครับก็เป็นไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ก็สามารถนากลับมาทาเป็นปุ๋ยได้ทํากับพลังงานชีวภาพได้หรือแม้กระทั่งน้ำหมักครับ แล้วก็ที่สําคัญขยะเหล่านั้นสามารถที่จะเป็นเคลมเป็นคาร์บอนเครดิตได้ด้วยครับซึ่งมันก็สามารถที่จะลดภาวะแก๊สเรือนกระจกได้ครับจริงๆเรารู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่มาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าการกระทำเล็กๆของพวกเราอ่ะมันสร้างความหมายอันยิ่งใหญ่มากๆครับมันเลยทําให้ซีเกม2025ของเรานะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับครับก็เรียกได้ว่าซีเกมครั้งนี้เราแบบหกุ่มไปแบบทำกิจกรรม ในการช่วยแบบผู้ที่มาร่วมชมพวกมาทำกิจกรรมในงานด้วยใช่ไหมคครับครับผมก็ต้องบอกเลยว่าที่ส่วนที่พวกเราเห็นมากันแบบเยอะๆเลยก็คือเวลาเราจัดงานแข่งกีฬาใหญ่ๆหรือว่าที่มีคนมาเข้าร่วมเยอะๆอย่างงี้ครับก็สิ่งที่เห็นชัดเลยคือจะมีขยะไม่ว่าจะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ของอาหารต่างๆหรือว่าเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ครับก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างเปอนภาาระเลยสำหรับคนที่เก็บแต่ว่า ปีนี้ครับประเทศไทยเราก็จะให้เห็นว่ากีฬาแล้วก็สิ่งแวดล้อมมันสามารถเะนไปพร้อมกันได้ครับใช่เรียกได้ว่าจะมีการเริ่มต้นแยกงตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเรียกว่าทุกคนจะได้รับขยะหนึ่งถุงครับถุงขยะหนึ่งถุงครับเรียกว่าทุกคนจะต้องแยกงแล้วก็จะมีจุดต่างๆภายในงานถุงกหมครับใช่ครับแล้วเราก็จะมีโอกาสได้เห็นลุ้นๆุในประเภทกีฬาต่างๆที่จะไปร่วมจอยหรือเปล่าหมายถึงว่าไปทำกิจกรรมในการแย่งผมว่าน่าจะได้เห็นน่าจะได้เห็นถ้าติดตามไหม้ติดตามงั้นฝาก ทุกคนดีกว่าว่าให้แบบว่าเออเกี่ยวกับกิจกรรมในครั้งนี้แล้วก็การแยกขยะด้วยค่ะครับครับผมก็ผมเกินให้ก่อนเลยครับผมผมีคนอยากพูดแต่ครับผมการแยกขยะครับมันเป็นสิ่งที่ ทุกคนมองข้ามไปเฉยจริงๆครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ตัวเราเราอาจจะยินทุกคนพูดมาแบบแยกขยะด้วยนะถึงแม้มันมีถังขยะตั้งไว้อยู่ตรงหน้าเราสามสีอ่ะแต่บางทีเราก็อาจจะมากง่ายที่แบบว่าอันนี้ที่ไปเผบขยะเหมือนกันซึ่งยอมรับว่าหลก็เคยเป็นเหมือนกันแต่พอโตขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมมันค่อนข้างสาคัญกับเรามากๆถ้าเราไม่รักสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็คงไม่รักเราเหมือนกันอย่บนี้ครับก็มันเป็นการเบี่ยงองศาของการทิ้งขยะใช่ไครับขยะยู่ตั้งอยู่3ามอันเนาะก็ มีทั้งเลือกสีได้เลือกสีได้ถ้เบี่ยงแค่เบี่ยงนิดหน่อยเริ่มง่ายๆเลยครับกับการแยกขยะครับผมอย่างแรกเลยมีขยะต้องทิ้งด้วยครับครับผมครับผมก็มันก็จับแล้วเป็นพื้นที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นการปลูกฝังไปในตัวใช่แล้วว่ารุ่นคนต่อต่อไปต่อจากเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กๆน้องๆทุกคนไม่ว่าจะแบบคนที่โตแล้วหรือว่ากำลังเป็นเด็กอยู่อะไร จะได้ปลูกฝังเขาใช่ครับผมอ่ะพี่มอนก็ก็เป็นอะไรที่พวกเราสามารถช่วยกันทําได้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเก็บขยะให้ถูกที่ถูกถุงนะครับผมเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่มันเล็กนะครับขยะพวกนี้สามารถนาไปรีไซเคิลแล้วก็ทําให้มันเกิดประโยชน์เกิดคุณค่าให้กับสังคมในรูปแบบใหม่ได้ใช่ครับแล้วก็ถ้าพวกเราร่วมมือกันในแบบว่า ในส่วนเล็กๆเนี่ยมันก็จะเป็นพลังมหาศาลทำให้โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นครับใช่ครับเรียกว่านอนิดมหาศาลสุดท้ายผมขอฝากนิดนึงแล้วกันครับก็อยากฝากว่าจริงๆซีเกมส์เอ่อ2 0 2นนะครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นเกมการแข่งขันครับแต่มันเป็นเกมที่ทุกคนจะมาชนะด้วยกันทั้งทางด้านกีฬาแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมครับครับผมฝากเลยนะลองท็อปฝากไหมฝากทุกคนรวมกับโครงการนี้นิดนึง ก็อยากฝากว้นิดหนึงนะครับหัวใจสำคัญของงานเลย1น3 A สาม R ก็ผมก็คือ avoid นะครับแล้วก็3 R ก็คือ reuse, recycle ครับอยากฝากทุกคนไว้นะครับว่าการแยกขยะมันไม่ใช่เรื่องยากครับก็อยากให้ทุกคนน่ะแยกขยะกันเยอะๆครับว่ามันช่วยโลกได้จริงครับครับผมครับให้้องออมอ้อหน่อยแบบช่วยกันแยกขยะเยอะหน่อยนะคะค่ะจริงๆเหมือนพี่ๆทุกคนบอกเลยครับว่าการแยกขยะมันเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวมากเพราะแต่ก่อนอะก็เหมือนพี่หลงเลยผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เจอขยะก็ทิ้งได้เลยไม่จำเป็นพเพื่อนกันครับไม <c oughs> <c oughs> ่ไม่ไม่ทิ้งไว้คนเดียว <c oughs> ก็จะบอกว่าอ่าคือเราเจอขยะปุ๊บขยะก,ก,กล้องไหนก็ได้ถังไหนก็ได้รเราส<ม>าามรถทิ้งได้เลยแต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนโลกด้วยมือเราได้โดยการเปลี่ยนอีกเล็กน้อยฮะ <c oughs> ใช่ครับก <c oughs> ็ฝากทุกคนที่แห่ให้ลงถังให้ถูกถุงถูกที่ถูกทางด้วยนะครับครับผมพวกเราก็ฝากด้วยนะครับเผื่ออาจจะได้เห็นพวกเรามีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาอะไรบ้างหรือเปล่าก็้เลติดตามพวกเราได้ครับครับผมมาอัปเดตผลงานใหม่เห็นแบบล่าสุด ประกาศเรื่องบัตรเงินเดของของโอเคทุกข่าวทุกข่าวคือไอเลยไปเโอเคมาอัปเดตผลงานหน่อยครับแบว่าเห็นค่ายประกาศมาแล้วว่าที่สิบเอ็ดนี้อาจจะมีการประกาศไล์อัพเตรียมอ่อนเตรียมออนแล้วใช่แล้วคุนได้ไหมคะ ก็ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีผลงานอะไรให้ต่อหน้านี้ไหมใช่ใช่ถ้าถ้าแบบพูดตอนนี้มันจะสปอยหรือเปล่าก็อาจจะสปอยไปดูกันวันที่21ใช่สิบเอ็แใช่แม่แบบแป๊บเดลยอกินใจเดียวก็จะได้เห็นแล้วครับงานกันแล้วใช่ฮะแบบจากซีรีส์ที่จบไปแบบกระแสตอบรับแต่เราก็ดว่าจะเป็นยังไงบ้างเป็นแบบไหนก็ส่วนตัวโลนะครับก็ยังก็มีแฟนคลับใหม่ๆเข้ามาครับเยอะมากก็ มีทั้งของหลงเองที่ยังอยู่แล้วก็มีแฟนคลับน้องๆแม่ๆน้องๆช่วยซัพพอร์ตซื้อกันแล้วกันเป็นทีรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆเลยครับผมก็ทําให้รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวทั้งตัวศิลปินกันเองแล้วก็ทางด้านของแฟนคลับด้วยครับครับผมรู้สึกขอบคุณความอบอุ่นที่มอบให้พวกเรามากๆครับผมอภิวัตรพีพักเป็นยังไงมากก็จริงๆก็ ต้องบอกว่าอย่างที่หลงพูดเลยครับไม่เพียงแต่แฟนคลับพวกเราที่คอยสปอร์ตแฟนคลับนงลีแฟนคลับน้องอาร์มแฟนคลับท็อปคริสมอนครับก็เริ่มที่จะแบบว่าเข้ามาสปอร์ตเราแล้วก็ให้กําลังใจเราครับก็จริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้นที่อบอุ่นมากๆแบบหลงบอกเลยฮะแล้วก็ก็ดีใจที่ทุกคนได้รู้จักนักแสดงทั้ง6คนเลยครับเพิ่มมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นตัวพี่ม่อนตัวพัคตัวอาร์มตัวหลงแล้วก็ตัวท็อปกับคริสมอนฮะมีการรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นครับพวกเราดีใจแล้วก็ จะพยายามทําให้เป็นที่รู้จักได้มากเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับผมครับคุณเป็นไงบ้างคะโอดีครับแล้วก็โอ้เราก็ต้องบอกว่ามีความสุขครับแล้วก็หลังจากจบไปก็มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็อย่างที่น้องบอกเลยว่ามีทั้งบ้านน้องหลงลีน้องอาร์มพัทคิสมอนช็อปนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับที่ คอยสพอร์ตเราคอยให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทางอินเตอร์ด้วยทางอเมริกันด้วยทางลาตินอเมริกันด้วยนะครับที่คอยส่งกำลังใจดีๆมาให้พวกเราเสมอนะครับขอบคุณมากครับครับผมขอคำตอบแบบไม่ลอกกันหน่อยได้ไหมเป็นไง้องอาร์มกับซีรีส์เรื่องแรกโอ้โหก็ซีรีส์เรื่องแรกจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าคือพอการเล่นซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกของตัวผมเองด้วยก็แน่นอนครับเราได้เจอกับแฟนคลับใหม่ๆมากมายเลยคือทุกคนน่ารักมากคือผมเป็นคนที่ แต่ก่อนไม่มีแฟนคลับไม่มีคนรู้จัก,จกแต่ว่าวันนี้น้องมีคนรู้จัก,จกแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ทุกคนในค่ายแต่ท<ม>ั้เบอร์สมมย์และในทีมด้วยครับที่คอยเป็นแรงผลักดันนะให้พวกเราได้ทําผลงานได้เต็มที่แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าพี่ๆในทีมเลยก็ขอบคุณมากๆครับครับนะผม<อ>ก็ยัเป็นเรื่องแรกของน้องด้วยเนาะครับก็เป็นเรื่องแรกก็พาไปแฟนวิธีญี่ปุ่นเลย่รับ มันก็จะชื่นใจใช่ครับก็เร็วนี้เราก็จะไปพบปะแฟนๆที่ญี่ปุ่นกันครับใช่ครับผมเตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมมาเท่าไหร่ก็ฝึกภาษาญี่ปุ่นมาบ้างนะ้วฮะอย่างสวัสดีอาริกาโตะแล้วขอบคุณเป็นมุกอันนี้มุกอันนั้เป็นของจริงของจริงเอาตอนนี้ที่าครูหนีว่านน้อยน้อยแต่ว่าน้อยแต่ว่าเป็นแฟนิๆอยู่นแแค่อบั้นเอาแฟนๆที่อยู่อย่าให้ดี พอดีคุณพอเอาขอดีาได้เล้ก็อาย้ยเฮ้ยเราให้เพื่อนเหื่อยย่งซีมเพื่อนนิดนึงนะครับพอแล้วพอแล้วเจัเจบต้องกางเลยไหมเจนก็เจนก็เจนก็เก็เาก็เจนก็เกนกบเจายที่นบบซีรก็์จบไปแจ้วเนนะแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับทก็งประเทศไทเแล้วก็ต่างปเะเทศเนี่ยเพิ่มมากขเ้นเรื่อยๆคก็บก็อยากขอบคุณที่ซัพพอร์เพวกเรามาตลอดครับไมเปล่อยมืกกันไปไหนเลยแล้วก็ ดีใจที่เอ็นเกจก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ซีรีส์จบไปก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาครับก็ขอบคุณมากครับครับผมคิดว่าแม่ครับครับสำหรับผมก็ตั้งแต่ซีรีส์จบไปเชียงแฮก็จะมีออกกองบ้างแล้วผมก็รู้สึกใจหายรู้สึกคิดถึงกองซีรีส์ของพวกเราที่กำลังไอที่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับใช่ฮะมันเป็นแบบบรรยากาศบรรยากาศที่แบบว่ามันน่าคิดถึงอ่ะมันแบบอบอุ่นใช่มันอบอุ่นมันแบบ เหมือนพี่ๆท,ทุกคนน้องทุกคนแบบช่วยผักกันดันช<ม>อบ e n j y ทุกคน,นแบบเข้าถึงง่ายคุยกันง่ายแล้วกที่สําคัญก็ขอบคุณแฟนคลับท,ทุกคนเลยครับ,รบว่าช่วยวยกันดันช่วยกันแบบทําให้แบบเ n g a g e ของซีรีส์ของเราอ่ะขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับครับ,รบผม อ่าเดี๋ยวเราจะมีไปญี่ปุ่นด้วยเนอะงานให้พี่รหลงฝากละกันว่าเดี๋ยวแบบถ้าภาษานไหนอยากตามญี่ปุ่นก็ตามไม่ได้หรือว่าแบบใครที่ยังคิดถึงอก็ให้เปิดดอกไมาา้วนฟ่าแล้วก็เราขอฝากไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่เป็นสายดองไว้แล้วดูทีเดียวถ,ถึงเวลาแล้วไหมถึงเวลาขอ้วพวกคุณนะครับไปย้อนดูแล้วสามารถแท็กพวกเราได้เหมือนเดิมอยากมีซีนไหนชอบอะไรก็สามารถ เมนชั่นถึงเราได้เสมอครับเพฝากผลงงานดรสมานของเราไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วแต่พวกเรายังอยู่แล้วก็พวกเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นกันครับผมครับพวกเรานะฮะจะมีแฟนมีตติ้ง in เ a p a n เนะครับผมในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับก็จริงๆเราเปิด2รอบเลยนะฮะแล้วก็บัตรนะครับขายที่ไลฟ์พ็อกเก็ตนะครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้สำหรับบัตรตอนนี้ฮะอยไปอยากไปญี่ปุ่นกับพวกเรา ตอนนั้นเขาบอกว่าอุณหภูมิกำลังสวยเลยนะกลังดีมีแอบไปเปิดมาเป็นสิบเจ็ดองศา้ายหนาวกำลังหนาวกำลังคลื้นเลยพอดีพอดีไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาวเกินก็ไปอยู่บรริการหนาวกับพวกเราดร์สไมายได้ที่เจอรแมนครับผมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณากครับ